อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ อ๋อ
ช็อต feel ช็อต feel
ช็อต feel นี่นะสองคนนี้แถวหน้าตลอดเลยนะไม่รู้มาทันได้ไง
เก่งที่สุด
เก่งจริง เห็นไหม คิดถึงไหม
คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงสุดๆเฮ้ยนี่สองสองสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปี
ใช่ไหมสามปีปะ
ล่าล่าสุดคือที่ไหน
ล่าสุดคืองานอะไรนะครับ
สกูปี้ ฮอนด้าสกูปี้
อ๋อฮอนด้ารอบนู้น
รอบไหน
รอบที่เราเดินอย่างนี้ไง
รอบที่เป็นโกดังโกดังใช่ไหม ใช่ใช่ไหมพี่พยักหน้าตามนี่ตามเขาปะเนี่ยอ๋อ เราเล่นเราเล่น ขอบคุณฮะขอบคุณฮะพี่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 ขอบคุณพี่
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อ่ะว่ามา
กาลครั้งหนึ่ง
นานยัง
นิดนึง
อ่า
นานแบบนิดหน่อย
อ่า
ประมาณสามปี
อ่า
อ่าก็ไม่ได้เจอกันเลย
อ่า
แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า
ว่า
ไม่ใช่ไปต่อเลย
ว่า หนูไม่เรียนเหรอวันนี้ เอาหยุดหยุดหยุดใช่ไหมวันนี้หยุดใช่ไหมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอเปกเอเปกประชุม
สิบ เรียนที่ไหนเนี่ย
ลาดพร้าว
ลาซาน ลาซาน
ลาดพร้าว
ชื่อชื่ออะไร โฟโต้ขอเสียงน้องโฟโต้หน่อย โฟโต้มากับใครครับวันนี้
มาใครนะครับ
มากับพี่
สรุปโฟโต้บอกไม่รู้ว่าแม่อยู่ไหน
ตอนทีมงาน Robinson ห้างมันใหญ่มากเลยโฟโต้ มากับพี่คนไหนพี่ครับ คนนี้ พี่ถามตรงๆเลยอย่างเดียวเลย สองคนนี้ให้เลือกคนหนึ่งเลือกใคร เลือกไม่ได้ทำไมไม่ชอบทั้งคู่
โฟโต้
อ่า
โอ้
เรานี่เป็นคนที่ดูมีอนาคตนะเนี่ย รสนิยมดี รสนิยมดี โฟโต้อายุสิบขวบใช่ไหมโตไปอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นดารา
อยากเป็นดารา
พี่พี่สื่อกลับไปยังพี่ ถ่ายรูปน้องโฟโต้ไว้
โฟโต้มาทางนี้ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักคนเยอะแยะ
อ่า
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
คนไหนคนไหนก่อน คนนี้คนนี้ชื่อก้อคนนี้ชื่อก้อคนนี้
สามสี่คนนี้ก่อน อ่า โฟโต้โฟโต้มาทางนี้
อ่า
หากรู้จักคนเยอะแยะแน่นอน
พารู้จักใครก่อนเลย
มีแต่คนไม่ดีเลย
<laughs> อะไรนะฮะ เต้น Fire Boy ให้ดูหน่อย อย่าเลย อย่าเลยเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเป็นภาพที่ไม่ดีกับห้างเขา ฮะ
ใครเวลาใครมาถามแล้วบอกว่าทำไมไม่โชว์บิวกิ้นเต้นเห็นไหม พี่ก็ไม่อยากจะบังคับใจเขาหรอก ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่ได้มองเลย
นี่ไงชึบ ชึบ อาพีพีร้อง
อย่ามาเล่นกับไฟ ฉันไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay
ใช่ไหมถูกป่ะ
เลยไปท่อนหนึ่ง
อ๋อ มันไม่มีท่อน
เต้นนำไงเต้นนำ
ใส่สะโพกยกย้ายใส่สะโพก ใช่ป่ะเต้นยังไงเต้นยังไง
อ่า อย่ามา
อย่า
เธอ
มา
มาเล่น
เล่น
กับ
กับ
ไฟ
ไฟ
ร้อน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 
ร้อนร้อน
ไม่ดี
ไม่ดี ฉันกลัวนี่ต่อยต่อยนี่
ต่อยต่อยต่อยขวาก่อน
ต่อยขวาปุ๊บ
จะไม่ปล่อยซ้าย
ต่อยลง
แล้วก็ปลอดภัย
ปลอดภัย
Just stay away from me ผมดี Just stay away from me
Just stay away หูตาเนี่ยหูตา
อ่าพูดตามพูดตาม แล้วก็อย่าเข้าขวาข้างขวา เออไม่งี้ไม่
ใส่ตูดยังอยากใส่ตูดแล้ว
กลับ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 
มาดิ
กลับใจ
กับใจ
แบบนี้
แบบนี้ นะ
เนี่ย
ให้ผมรอใส่ตูดอย่างเดียวเลย เนี่ยเราจะเอาคอสแอมยังไงนะ
แบบนี้
แบบนี้ก็ไม่
ก็ไม่เอา คอสามถอยถอยถอยข้างข้างนี้กลับมา
คอส คอสแอม
Fire boy
Fireball
Fire boy
Fireball อ่ะ เมื่อกี้อยากให้ผมเต้นใช่ไหม โฟโต้มา อ๋อ เราเล่นเราเล่น
โฟโต้ยังเคืองพี่สาวอยู่เลยตอนเนี้ย
เครื่องพี่สาวทำไมไม่เปิดบ่อยๆเปิดทุกคืน
เปิดดูคืน โฟโต้โกหกเรามันไม่ดีนะ
ต้องมีคนโกหก ข้างหลังได้ยินเสียงไหมครับ โอเค
ไม่ได้ยิน
โหถ้าได้ไม่ได้ยินจะเดินไปซะหน่อยอดเลย ไม่ได้ยิน เฮ้ยเขินเวอร์เลยเป้แดงเขินเวอร์เลยเขินเวอร์เลยไหนอ่ะ ฮะทำอะไร
ถอดรองเท้า ถอดรองเท้า ทำไม
ทำอะไร
อย่ามีพิรุธสิ อย่ามีพิรุธสิ ทำอะไรผิดไหมบอก
ไม่มี วันๆนะผมไม่ทำอะไรเลยนะทุกคนเชื่อไหมนอกจากตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจพักผ่อน
เชื่อง่ายมาก
เชื่อไหม ไม่เชื่อเดี๋ยวเจอกันในศาล ทนายเจนมาเลยทนายเจน เราเล่นเราเล่น
ใครอ่ะ
<laughs> เหนื่อยกันยัง มาเนี่ยมีใครขับรถมาบ้างครับ
ทุกคนจอดอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ
เดินมา เฮ้ยทำขนตาใหม่ปะเนี่ยวันเนี้ย ทำไมเนี่ย เดินมาแล้วมีใคร ไม่ได้ขับรถมาบ้าง ไม่ ใครบินมา ไหนบินมาให้ดูหน่อยสิ ลอยมา ขอกลับด้วย ฮะ
ฮะ
กลับยังไงอ่ะ
บินกลับ
อ่า
ฮะ ไม่ได้พูดนะว่าตัวเองเป็นนางฟ้า พี่ไม่เคยพูดนะ
หมายถึงเป็นเห็ดนางฟ้าไง ห้านาทีพี่จะไล่ผมเพราะมันรบกวนคนอื่นเขาใช่ไหม
สามร้อยสองร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ เฮ้ย
นับถอยหลังนะ
ไม่ให้ไป คุณแม่สวัสดีครับ ทำไมเรามีเก้าอี้นั่งอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ผมเป็นคนเตรียมตัว
อ๋อเตรียมตัวมา แล้วรู้ด้วยนะว่าต้องนั่งหน้าเสานะจะได้ไม่บังใคร
ปังไม่ไหว
ยอด อะไรนะฮะ
เขาขอไปนั่งในใจได้ไหม
เขาไม่ได้ในใจเหรอได้สิ่งนี้เข้ามาเลยนี่ เลย อะไรนะ เต็มแล้วทำไมอ่ะ อ๋อ
ไม่มีไม่มีที่อยู่หรออยู่ในใจอะนะ มันจะมีสักเท่าไหร่กันเชียว
ขออนุญาตให้เขาเชื่อตามที่เขารู้สึกแล้วกัน เพราะว่าที่เขาจับมือ อะไรนะ อย่ายอม แล้วเราจะสู้กันทำไมเราเราจะสู้กันทำไมเรา อะไรนะ แหมทีนี้เสียงดังนี่เขินนะ
ว่าไงนะ
นี่ปกติไม่ยอมคนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เมื่อไหร่อ่าน้องพี
น้องพีจ๋าเลยนะ
มีแฟนมีตเมื่อไหร่
แฟนมีตเมื่อไหร่ ก็ใกล้ๆแล้วนะ ก็ก็ใกล้ๆแล้วนะ
อืม
ก็จ่ายตังค่าฮอไปแล้วอะ
เอ็ม จี เอ็ม Grand ฮะ ใหญ่กว่านั้นอีกเหรอ
งานไม่ใหญ่แน่นะวี ของานใหญ่ๆ
งานใหญ่ไหมอ่ะงานใหญ่ไหม ราชมัง
ราชมัง โอ้ ปิดห้างนี้ดีกว่า
เฮ้ย เอาแล้วเขาจะดูกันยังไง จะดูกันยังไงอะ
รอติดตามครับรอติดตาม
อะไรนะ รู้จักวิยังอ่ะพี่นี่มันวิ
แฟนมีตคู่มึงเมื่อไหร่
อ่า
ก็ต้องหลังจากแฟนมีตเดี่ยวปะ
อะไรนะ ราชมังเดี๋ยวแล้วก่อนก่อนก่อนหนูถามเดี๋ยวพี่ถามก่อนเขาหยุดเอเปกกันทำไมใส่ชุดนักเรียนเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเป็นเท้ามานี่รักอนาคตนักเรียน
หลอกแม่ว่าไปเรียน รู้นะใครทำ
แต่เข้าบี พีเอ็กซ์รสนิยมดี อ่ะหนูจะถามว่าอะไรคะ อะไรนะคะ หนูจะตายแล้วคำถาม เดี๋ยวต้องแบ่งประเภทคำถามก่อนคำถามประเภทนี้เป็นคำถามประเภทสะใจไม่ได้เป็นคำถามประเภทแบบอยากรู้
อ่ะ น้องพี่แต่งงานเมื่อไหร่
แต่งเมื่อไหร่ อะไรนะ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
เนาะน้องโฟโต้เนาะน้องเข้าใจใช่ไหม อะไรนะ ฮะ แหวน มีแต่ลิงป๊อปได้ไหม ฮะ โอ้ยอย่าเลยตอนนี้ไม่กินแล้ว ตอนนี้กินแพนเต้แทนดีกว่า
นะ เป็นโสดไม่ใช่หรอพี่โสดอยู่แล้ว พี่โสดเสมอ
อ่ะปวดปวดฉี่เลยนะแหกวงออกมาแล้ว ปวดฉี่นะ อะไรนะ ผมทำแต่งานอย่างเดียววันๆชีวิตคือการทำงาน
ถ่ายรูปกันหน่อยไหม
ได้
ไม่ถ่าย
ก่อนถ่ายมีใครมีใครถ่ายไหมอีกคนหนึ่งสุดท้าย
โอ้
คนนี้คนนี้คนเป้แดงเมื่อกี้เขาเขินแรงต้องให้เขาถ่าย
นี่เหรอ
คนนู้นคนนู้นคนนู้น
อ๋อ พี่คนนู้น ครับ
จ๋า
สิบ เจ็ดทำไมเต้
โอ้ อ่ะอยู่ดีเปลี่ยนมูดมาเป็นเศร้า
อย่าบิว
เออ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกัน
ไม่ต้องบอกนะว่ารักหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวให้กล่าวสั้นๆกันสักนิดหนึ่ง
อ่ะถ่ายรูปกันหน่อยสักหนึ่งรูป
ก็จริงๆแล้วก็เป็นเวลาพักหนึ่งแล้วนะหมายถึงว่าสองสามปีแล้วเนาะที่เราไม่ได้มา อ่ารวมพลนะเรียกว่ารวมพลใช่ไหม
รวมพลรวมพล
รวมพลแบบมานั่งคุยกันนะนั่งแบบ interact กันถามสารทุกข์สุขดิบเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้นะก็ดีใจมากๆดีใจมากๆจริงๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ในนี้เราเรารู้สึกว่า เราเราก็ยังได้รับ พลังงานดีๆได้รับการสนับสนุนที่ดีมาตลอดอะไรเงี้ยตลอดการเดินทางของเราทั้งรวมถึงพีพีด้วยรวมถึงใน part ของ ของตัวผมเองที่ไปทำคนเดียวด้วยพีพีที่ไปทำคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงหมายว่าทุกครั้งที่เรากลับมาทำงานด้วยกันที่เรากลับมาเจอกันอะไรเงี้ยเราก็เราก็ยังรู้สึกว่าเราอบอุ่นแล้วก็เราก็มีความสุขเสมอทุกครั้งอย่างเช่นวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากอะไรเงี้ยบางคนเนี่ยก็เห็นกันมาตั้งแต่แบบ
ครับ
สามสี่ ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะบางคนนี่ถึงไม่ได้รวมพลแต่ก็ตามไปเจอกันตามงานต่างๆนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ ฝาก เนี่ยตอนนี้พีพีก็
ฝากบัตร
ฝากบัตรแล้วไม่ไหน ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆทุกคนจริงๆเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บ่อยๆแล้วก็
ครับ
เร็วๆนี้อีกนะครับผมยังไงก็
ครับ
ใครที่อยู่แถวนี้ก็ขอให้กลับบ้านดีๆนะครับใครที่ไม่ได้อยู่แถวนี้ก็กลับบ้านดีๆเช่นกันนะครับ
หา
โอ้
ดีใจนะครับ ดีใจดีใจที่ได้มาเจอทุกคนตรงนี้เลย แล้วก็สามปีแล้วแบบที่บิวกิ้นบอกนะครับผมดีใจมากๆ ทุกๆโอกาสที่เราได้มาส่วนหนึ่งมาจากทุกๆคนตรงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆที่ทำให้เรามา มาไกลกว่าที่เราฝันไว้มากนะครับผมขอบคุณที่ที่ คอย support เราทั้งคู่มาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าดีใจเหมือนกันที่ได้เกิดมาเจอทุกคนตรงนี้ครับ
ก็ เนาะหมายถึงว่าตลอดที่ผ่านมามันก็มีอะไร เปลี่ยนแปลงเข้ามาออกไปในชีวิตเรามากอะไรเงี้ยมี มีหลายๆอย่างที่ ที่ทำให้เราต้องเลือกทางเดินต้องอะไรต่างๆกับเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยจนมาถึงที่เราเป็นเราในวันนี้เนาะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากแล้วก็ หมายถึงว่าถึงเราจะไม่ค่อยได้พูดนะแต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่า เราเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับกับแฟนคลับทุกๆคนมากแล้วก็ทุกๆการสนับสนุนทุกๆทุกอย่างทุกๆพลังงานที่ส่งมาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะผ่านอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้รับมันแล้วมัน อย่างที่ผมพูดเสมออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกๆคนเป็นเหมือน เป็นเหมือน พลังงานที่ขับเคลื่อนให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรดีๆอยากจะพัฒนาตัวเองไปต่อนะก็ ดีใจมากแล้วขอบคุณที่ในวันนี้ที่เราเดินทางมาถึงนี้ทุกคนก็ยังอยู่ข้างๆเราอยู่ด้วยกันกับเราตรงนี้แล้วก็ เราก็จะไม่หยุดเราก็จะไปต่อเราก็จะพัฒนาตัวเองสร้างผลงานที่ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ ต้องต้องถึงเวลาต้องไปจริงๆแล้วเราก็ เราก็กลับบ้านได้ดีนะครับดูแลตัวเองให้ดีช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะก็อย่าอย่าป่วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครป่วยเนี่ยก็ ลองหาตัวช่วยดีๆภูมิคุ้มกันก็สำคัญ ล้อเล่น ล้อเล่นไม่เล่นละโอเค
เจอกันนะคร
เจอกันสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ เจอกันครับ